ไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยตรงไหนก็ถามได้ตลอดนะ วันนี้ก็มีเท่านี้
จ้ะ
เป็นไง สนุกไหม
สนุกครับ
โนครับจานน่ารักด้วย
เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเราแบ่ง sec เราแบ่งครึ่งกันมาเรียน เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำเราจะได้ไม่ต้องทำงานเยอะ แล้วก็ลองเข้าแลบลองพิมพ์ coding ไป อย่าไปคิดว่ามันยาก ถ้าเราคิดว่ามันยาก เรามี mindset แบบนั้น มันก็จะยาก การแปลงค่าเมตรเป็นเซนติเมตรเนี่ย มันต้องมีตัวแปรทั้งหมดกี่ตัวคะ
สองครับ
มี2ตัว ก็คือตัวแปรเมตรกับเซนติเมตรนั่นเอง เราจะให้ผู้ใช้งานกรอกค่าเมตรเข้าไป ถูกไหม เพราะงั้นเซนติเมตรของเรา เราจะแทนตัวแปรด้วย sen เท่ากับ 100 ค่าเมตร เราจะให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูล คำสั่งในการกรอกข้อมูลคือ in อะไร in จันฝาแฝด คืออะไรครับ
อิน
คือ input จำได้ไหม
พูดได้เหรอ
เมตรครูแทนด้วย m แล้วกัน เท่ากับ input เมื่อกี้ปริ้นแล้วเนาะ อันนี้คือ input เป็นคำสั่งที่ให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูล แล้วเอามาเก็บไว้ในตัวแปร
เอ็ม
m นั่นเอง input ใส่ข้อความ กรอกค่าเมตร แล้วลองกดรันดูปุ๊บ มันก็จะมีกรอกค่าเมตรให้แหละ ด้านล่าง เห็นไหม
เห็นครับ
โอเค กรอกเมตร ครูก็กรอกไป ข้างล่าง 1 enter นะ ตอนนี้มันก็ยังไม่มีการคำนวณอะไรหรอก แต่ว่าตอนนี้ค่าเมตร 1 เมตรที่ครูกรอกเข้าไปจะเก็บไว้ในตัวแปร
เอ็ม
m ถูกไหมคะ ลองทดสอบดูซิว่าครูลองปริ้นตัวแปร m เข้ามาแล้วเนี่ย ค่า m จะมีค่าเท่าไหร่ นะมันก็จะแสดงค่า 1 ทันที ครูจะแสดงข้อมูลหลังจากที่ผู้ใช้งานกรอกค่าเมตรเป็นค่าเซนติเมตรว่า print ค่าเซนติเมตร ที่ได้จากการแปลงค่า คือ แล้วครูก็คอมมาเพื่อที่จะเอาตัวแปรมาคำนวณกันเนี่ย ครูต้องทำยังไง ครูพิมพ์โค้ดว่าอะไร
เป็นเปอร์เซ็นต์ป่ะครับ
1 เมตรเท่ากับ100เซนถูกป่ะครูก็เอา
ครับ
m มาทำไม มาทำอะไรกับเซนติเมตรครับ หารเหรอ
ไม่ได้
1เมตรเท่ากับ
คูณ
โอ้
ลองเอามาคูณจิ สมมติครูใส่ไปสัก10เมตร
โห
ฮะ
อะไรวะน่ะ
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
มันจะเป็น
เดี๋ยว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 อาจารย์
<laughs> เลข 10 100ตัว มันจะเป็นเลข10 100ตัวทันที
ทำไมอาจารย์
อ๋อเพราะว่ามันคือคำว่า10ไปคูณกับ100ครั้ง
อ๋อ
มันคือตัวอักษรการ input ค่าอะไรก็ตามแต่ที่เราไม่ได้
โอ้โหอาจารย์
ระบุชนิดของตัวแปรมันจะเป็น string
นึกว่าเสกก๊อตกูผิดซะแล้วแสดงค่าออกมา
<laughs>
<chuckles>
เนี่ย
ถ้างั้นถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นไอ้นี่มันก็ต้องเป็นไอ้นี่ใช่ไหมอาจารย์
การเรียนรู้มันต้องเป็นแบบนี้ ใช่มันต้องเป็นตัวเลข
เอ่อ
ใช่ไหม
ครับผม
ถ้ากรอกเป็นตัวเลขเลยก็จะได้ค่า
ทีนี้ ครูต้องเอาตัวแปร m มาทำไมก่อนครับ
แปลงค่ามันเหรออาจารย์
มาแปลงค่าด้วยวิธีการ m เท่ากับ อะไรครับ ตัวเลขจำนวนเต็มคือ
หนึ่ง
i อะไรครับ
I
อ๋ อ
N T
int แล้ววงเล็บ m
M
นั่นเองเพื่อ
อืม
เอาตัวแปร m เนี่ยมาแปลงค่าเป็น int แล้วเก็บไว้ในตัวแปร
ตัวเลข
m นะลองกดรันใหม่
แล้วใส่10
แล้ว enter
โอเค
เรียบร้อย อันนี้ก็คือ
โหอาจารย์เมื่อกี้ผมตกใจเลยด่ะ
เออ
<laughs> อันนี้ก็คือชนิดของตัวแปรนั่นเองเราทำถูกแล้วล่ะแต่ครูอยากให้เราเข้าใจ pattern หรือรูปแบบของภาษา Python มากยิ่งขึ้นนั่นเอง
เมื่อกี้ผมหันไปดูทีวีแป๊บเดียวหันกลับมาตกใจเลยอาจารย์
มันมี มันมีอีกวิธีหนึ่งนอกจากแปลงค่าในบรรทัดที่ 4 เมื่อกี้ ก็คือการระบุ นะคะการระบุชนิดของตัวแปรไปเลย
ระบุตัวเลขไปเลยเหรอ อ๋อ
การระบุชนิดของตัวแปรไปเลยเมื่อให้ผู้ใช้งานกรอกค่า นะโค้ดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อิน
int วงเล็บ แล้วซ้อนวงเล็บ input อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือการระบุชนิดของตัวแปรให้กับการกรอกค่าข้อมูล ค่าเมตรเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร m เมื่อผู้ใช้งานทำการกรอกค่าเมตรนั่นเอง มันก็จะสามารถรันได้เหมือนกันเราสามารถเอาค่าเมตรมาแปลงเป็นเซนติเมตรได้นะฮะ20คูณ100ก็จะได้ 2,000 นะอันนี้ก็คือการรับค่าและการแสดงผล
อืม